ลืมว่ามันเป็นวิดีโออะไรอะไรถ่ายวิดีโอเลยเพิ่มใหม่ว้ยอะขอเปลี่ยนนะเป็วิดีโอแล้วมันกลายว่าอะไรไม่รย้อะเอาใหม่กระโดดล้มใหม่ล้มใหม่เหมือนคนเป็นลมอะทำเนี้เดินเดินอยู่แล้วล้มไหมอะทำหน้าด้ใช่ใช่ใช่ไหถ่ายอยู่ต่อตายละ

ถ,ถ่ายทำแล้วนะนะไปถ่ายรูป่อนกระโดดเดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่ฝันเออถ่ายก่อนแล้วม่ายวิดีโออ่ะ